พี่น้องครับ คุณสุเทพครับ ผมเตรียมธูปมาละ9 ดอก ธูป9 ดอกคือธูปที่ไหว้เทพยดาฟ้าดิน ผมไม่รู้ว่าคุณปฏิบัติธรรมมากน้อยแค่ไหนแต่ผมปฏิบัติธรรมตลอด ผมจะตั้งจิตอธิษฐานดังนี้ ผมจะตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในดินแดนไทย องค์พระสยามเทวาธิราชเจ้าพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อหอกลอง ดวงวิญญาณบุรพกษัตริย์ทั้งหลาย ในอดีต ตลอดจนดวงวิญญาณของทหารหาญทั้งหลายและคนที่ปกป้องประเทศชาติจากอริราชศัตรูที่เสียชีวิตไปแล้ว พ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายที่สิ้นไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหลวงพ่อโตวัดระฆังหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า หลวงพ่อแดงวัดถ้ำเขาบันไดอิฐ หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอสมุทร จัง ที่เกาะสมุย ตลอดจนหลวงพ่ออ่อนหลวงปู่อ่อนหลวงปู่ชอบหลวงปู่คำตันหลวงปู่ล่า หลวงพ่อปัญญาวัดป่าบ้านตาดหลวงพ่อยาท่านวัดกุดโพนทันหลวงปู่บุญมีโชติปาโล หลวงปู่ดุล ที่สุรินทร์ หลวงปู่เสากันตสีโลหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ตื้อ ท่านพ่อลีวัดอโศการาม และองค์พ่อแม่ครูอาจารย์อีกมากหลายที่ลูกเคารพและลูกไม่ได้เอ่ยชื่อในที่นี้ ตลอดจนองค์พญานาคราชพระอนันตนาคราชที่อยู่มี9 เศียร ทวยเทพยมทูตยมพบาล ทวยเทพสวรรค์ชั้นฟ้าทุกชั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดได้มาเป็นประจักษ์พยาน หากข้าพเจ้านายสนธิลิ้มทองกุล เลวเช่นที่นายสุเทพเทือกสุบรรณพูดจริง เลวกับชาติบ้านเมือง ทำร้ายชาติบ้านเมือง ขอให้ข้าพเจ้านั้น จงมีอันเป็นไปใน3 วัน 7 วัน ขอให้ครอบครัวอยู่ไม่เป็นสุข ขอให้ลูกมีแต่ความพินาศฉิบหาย และขอให้ข้าพเจ้า จงอย่าได้เจริญขอให้ตระกูลลิ้มทองกุลจงอย่าได้เจริญไปอีกทุกชั่วอายุคน